สวัสดีครับ นี่คือแรงแต่จริง จากคนอ่าน TIK Inspiration ช่องที่ไม่ได้มาเพื่อปลอบใจ แต่มาเพื่อเขย่าหัวใจให้ลุกขึ้นสู้ ถ้าคุณกำลังท้อ กำลังลังเล หรือกำลังหลงทาง คลิปนี้อาจไม่หวาน แต่จะพูดกับคุณตรงๆ จากใจ พร้อมหรือยัง มาเริ่มกันเลย
จุดเริ่มของการเลือกที่ไม่เหมือนกัน น้ำเป็นสาวแบงค์ธรรมดาธรรมดาที่ตั้งใจทำงาน ตั้งใจรัก รักแรกของเธอเริ่มจากเพื่อนร่วมงาน ความผูกพัน 8 ปีเต็ม แต่สุดท้ายต้องจบ เพราะระยะทางและความห่างในใจ เธอเสียใจแต่ไม่ล้ม และเพราะเสียใจนั่นแหละ ชีวิตของน้ำเลยเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ เธอเลือกเดินหน้าต่อ เจอคนใหม่ ไม่ใช่แค่คนใหม่ในหัวใจ แต่เป็นคนใหม่ที่เปลี่ยนอนาคตทั้งชีวิต จากที่เคยกินข้าวต้องคำนวณ กลายเป็นบินข้ามประเทศปีละรอบ จากที่เคยมีแค่เงินเดือน กลายเป็นหุ้นส่วนธุรกิจที่มีสิทธิ์ในกำไรครึ่งหนึ่ง นี่ไม่ใช่แค่นิทานหลอกเด็ก แต่มันคือเรื่องจริงที่สะท้อนว่า ความรักมันดี แต่มาตรฐานที่เราตั้งไว้มันสำคัญกว่า เพราะผัวที่คุณเลือกจะพาคุณไปทั้งชีวิต คำถามคือ คุณจะให้เขาพาคุณลอยหรือจม น้ำเป็นสาวแบงค์จบมาได้ทำงานเลยตอนอายุ 22 น้ำได้เจอกับรุ่นพี่ที่ทำงาน ความใกล้ชิดทำให้ทั้งคู่เป็นแฟนกันนานถึง 8 ปี จนวันหนึ่ง แฟนน้ำย้ายไปรับตำแหน่งใหม่ต่างจังหวัด จากเงินเดือน 25,000 เป็น 35,000 ความห่างไกลทำใจสองคนห่างกัน แฟนน้ำไปมีคนใหม่ น้ำเองก็เสียใจ แต่ชีวิตต้องไปต่อ น้ำได้เจอกับเจ้าของธุรกิจ ค้าส่งผักผลไม้ของใช้ไปขายที่ประเทศเพื่อนบ้าน เพราะเขามาฝากเงินมาทำธุรกรรมบ่อยๆ เขาจีบน้ำ น้ำเริ่มเปิดใจ คบหาดูใจกันได้2 ปี แต่งงานกัน น้ำเล่าให้ผมฟังว่า พี่คุณภาพชีวิตต่างกันฟ้ากับเหว ระหว่างคบคนระดับเดียวกันกับคนคนระดับสูงกว่า กับคนแรก เงินเดือน 35,000 หักค่าใช้จ่ายแล้วไม่เหลือเลย มื้อที่หรูที่สุดก็ MK น้ำหอมหลักร้อย กินใช้รัดตัวสุดๆ เราก็มีภาระเขาก็มี กับคนที่สอง หนูเที่ยวต่างประเทศปีละครั้ง นี่แต่งมา10 ปีเที่ยว10 ประเทศแล้วนะ เขาให้หนูดูแลช่วยกิจการ ให้เงินเดือน 50,000 และกำไรจากธุรกิจ เป็นสินสมรส หนูมีสิทธิ์ครึ่งหนึ่งด้วย ชีวิตหนูเปลี่ยนไป ทุกวันนี้หนูมีความสุขมาก มีบ้านสวยๆอยู่ มีรถดีๆขับ มีสามีประสบความสำเร็จ มีธุรกิจที่มีรายได้เดือนละ 4-5 ล้าน และมี ลูกที่น่ารักสองคน ถ้าไม่เจอคนนี้ป่านนี้ หนูคงอยู่ที่เดิม เหมือนเดิม เรื่องของน้ำน่าจะเป็นคำตอบได้ดี และเป็นเหตุผลว่าทำไมสาวๆ ชอบนักธุรกิจ ชอบเจ้าของกิจการ เพราะทรัพยากร เพราะคุณภาพชีวิตต่างกันมาก เมื่อเทียบกับอาชีพที่รายได้จำกัด ไม่ผิดที่ผู้หญิงจะคิดแบบนี้ ใครก็ต้องการสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเอง ผมถึงบอกไงครับ อาชีพที่เราเลือก คู่ชีวิตที่เราเลือกมีผล ส่งผลกับชีวิต อนาคตเราตรงๆ อยากรวย ไปทำงานทำอาชีพ ที่ไม่ทำให้รวยได้ทำจนวันตายก็ไม่รวย มีผัวขายก๋วยเตี๋ยว เขาก็พาเราขายก๋วยเตี๋ยว มีผัวทำงานโรงงาน เขาก็พาเราทำโรงงาน ผัวที่เราเลือกมีผลกับชีวิตเรา ดังนั้นควรมีมาตรฐาน และควรตั้งมาตรฐานของตัวเองไว้ ไม่ใช่ใครเข้ามาคุย คบไปหมด มันเสียเวลาชีวิต แถมเอาโดนฝีด้วย ด้วยเหตุผลนี้ สาวๆ ถึงชอบนักธุรกิจ เจ้าของกิจการมากกว่าคนทำงานทั่วไป และผมเชื่อว่า ผู้ชายสองคนดีเท่ากัน คนหนึ่งทำงานรายได้จำกัด อีกคนเจ้าของกิจการ รายได้หลักล้าน ผมมั่นใจว่าผู้หญิงฉลาดเลือกคนที่สอง โดยเฉพาะผู้หญิงที่ผ่านชีวิตประสบการณ์ เจอเรื่องราวหลายๆลำบากมา รู้แล้วว่าชีวิตไม่ง่าย เงินหายาก ถ้าเลือกได้ เธอจะเลือกเจ้าของธุรกิจ หรือเพื่อนๆ คิดว่าไง สิริทัศน์ สมเสงี่ยม บทความนี้เขียนวันที่ 17 มิถุนายน เวลา 12:22 น.
ชีวิตติดหล่มเพราะเลือกไปเรื่อย คนส่วนใหญ่ไม่ได้ล้มเพราะเดินพลาด แต่ล้มเพราะเลือกมั่ว โดยเฉพาะเรื่องคู่ชีวิต คนที่เราคบมันสำคัญพอๆกับงานที่เราทำ แต่น่าเศร้า คนจำนวนมากกลับเลือกคนมาอยู่ข้างๆ แค่เพราะเหงา แค่เพราะมาในจังหวะที่อยากมีใคร ไม่เคยคิดด้วยซ้ำว่า เขาจะพาเราไปไกลแค่ไหน ผู้หญิงหลายคนจบสูง ทำงานดี แต่ชีวิตไม่ไปไหน เพราะติดอยู่กับผู้ชายที่ไม่มีวิสัยทัศน์ ไม่มีการเติบโต อยู่กันไปแบบวันต่อวัน แบกรับทั้งภาระ ทั้งอนาคต โดยที่อีกฝ่ายไม่เคยรับผิดชอบอะไรจริงจัง
แล้วก็ปลอบใจตัวเองว่า ความรักไม่ใช่เรื่องเงิน ฟังดูสวยงาม แต่มันคือคำโกหกที่หลอกตัวเอง ความรักไม่ได้ต้องมีเงินล้าน แต่ต้องไม่ทำให้เราลำบากซ้ำๆ ต้องไม่ทำให้เราต้องหอบหนี้ หอบน้ำตากลับมาทุกคืน อย่าให้ใครมาหลอกว่า ถ้ารักจริงก็ต้องไม่สนเรื่องฐานะ เพราะโลกแห่งความจริง ค่าเทอมลูกไม่เคยลดเพราะคำว่ารัก ค่าน้ำค่าไฟค่าผ่อนรถ ไม่เคยงดให้ เพราะคุณเป็นคนดี นี่แหละ สิ่งที่ทำให้ผู้หญิงฉลาด เริ่มคิดก่อนรัก และเลือกรักที่มีอนาคต ลองสังเกตคนที่ชีวิตไม่ไปไหน ส่วนใหญ่ไม่ได้ขี้เกียจ แต่เขาเลือกคนข้างตัวผิด คนที่ไม่ช่วยเสริม แต่กลับฉุดให้จม ลองถามตัวเองตอนนี้ คนที่คุณใช้ชีวิตอยู่ด้วย เขากำลังพาคุณปีนขึ้น หรือถีบคุณลง
เลือกแล้วจนกับเลือกแล้วพุ่ง ผู้ชายสองคนนิสัยดีเหมือนกัน รักเราพอกัน ต่างกันแค่อาชีพและแนวคิดในการใช้ชีวิต คนหนึ่งเป็นมนุษย์เงินเดือน เงินเดือน 35,000 อีกคนเป็นเจ้าของธุรกิจ สร้างรายได้หลักล้านต่อเดือน แค่ตรงนี้ชีวิตมันก็คนละเรื่องแล้ว เพราะต่อให้รักเท่ากัน แต่ถ้าฐานต่างกัน สิ่งที่ให้ได้กับใช้ชีวิตด้วยกันได้ มันต่างกันเยอะ ผู้หญิงหลายคนยังติดกับดักคำว่า ขอแค่รักกันก็พอ แล้วก็มานั่งเจ็บทีหลัง เพราะถึงจะรักแค่ไหน สุดท้ายก็ต้องอยู่กับความจริงที่ว่า ค่าใช้จ่ายมันไม่รักใครเลย คนที่เลือกแล้วพุ่ง คือคนที่ใช้หัวใจเลือก แต่ไม่ลืมใช้สมองคิด เธอไม่ได้โลภแต่เธอรู้ว่า เธอมีเป้าหมายในชีวิต เธออยากมีบ้าน อยากมีลูก อยากเลี้ยงพ่อแม่ให้ดี แล้วก็เลือกคนที่ไปด้วยกันได้จริง ส่วนคนที่เลือกแล้วจน มักจะเลือกด้วยความสงสาร หรือเลือกเพราะอดีตที่ดี แล้วฝืนแบกทั้งชีวิตไว้บนบ่าตัวเองคนเดียว ผู้ชายไม่มีศักยภาพ เธอก็ต้องรับภาระทุกอย่าง จากที่คิดว่าจะมีคนมาช่วย กลายเป็นต้องแบกเพิ่ม ชีวิตคู่ที่ดีไม่ใช่แค่รัก แต่ต้องเสริมต้องยกระดับกันและกันได้ ถ้ารักกันแต่ชีวิตพัง นั่นไม่ใช่รักที่ควรอยู่ต่อ แต่มันคือหลุมที่คุณต้องรีบปีนออกมา ลองย้อนดูตัวเองอีกครั้ง คุณอยู่กับคนที่พาพุ่ง หรือคุณติดอยู่กับคนที่พาจมคำตอบอยู่ตรงนั้นแหละ แค่คุณกล้าจะยอมรับมันหรือยัง
ชีวิตมันเปลี่ยนได้ถ้าคิดให้ต่าง น้ำไม่ได้รวยเพราะโชค ไม่ได้พลิกชีวิตเพราะดวงดี แต่เพราะเธอกล้ายอมรับว่า สิ่งที่เคยเลือกมันพาไปได้ไม่ไกลพอ เธอเคยคบผู้ชายที่ดี แต่ไม่มีอนาคตทางการเงิน เธอเคยอยู่กับความรักที่กิน MK ยังต้องคิดแล้วคิดอีก เธอเคยแบกชีวิตคู่แบบกัดฟันอยู่ โดยไม่รู้ว่ามันกำลังฉุดเธอไว้
แต่วันหนึ่งเธอเลือกใหม่ เธอเลือกคนที่เห็นคุณค่า เลือกคนที่กล้าให้โอกาส และเลือกผู้ชายที่ไม่ได้แค่รัก แต่พัฒนาเธอไปด้วยกัน ผู้ชายคนนั้นไม่ได้แค่ให้เงินเดือน50,000แต่ให้ความมั่นคง ให้ความมั่นใจ ให้สิทธิ์เธอครึ่งหนึ่งของกำไรธุรกิจ ให้ชีวิตใหม่ที่เธอไม่เคยคิดว่าจะมีโอกาสได้จับ นั่นคือพลังของการคิดให้ต่าง ไม่ใช่ต่างเพราะโลภ แต่ต่างเพราะรู้ว่า ฉันก็มีค่าพอที่จะใช้ชีวิตดีๆ ได้ ไม่ใช่ต้องอยู่กับความจนจนตาย เพราะแค่รักใครสักคนในอดีต ชีวิตมันเปลี่ยนได้ถ้าเรากล้าคิดให้ต่าง ถ้าเรายอมรับว่าความรักที่ไม่มีอนาคต มันไม่ควรเสียเวลา แล้วตั้งมาตรฐานใหม่ให้ตัวเองกล้าที่จะเลือก เพราะผู้หญิงทุกคนมีสิทธิ์เลือก แต่ถ้าคุณไม่ตั้งเกณฑ์ ไม่รู้ว่าอะไรคือพอดี คุณก็จะรับทุกคนเข้ามาในชีวิต และสุดท้ายคุณก็จะได้คนที่พาไปไหนไม่ได้เลย โลกนี้ไม่ได้ใจร้าย แต่มันก็ไม่ได้ใจดีขนาดจะรอให้คุณคิดได้ คนที่กล้าคิดใหม่ เท่านั้นที่ได้โอกาสใหม่
ผู้หญิงฉลาดเลือกแบบไม่เสียศักดิ์ศรี ผู้หญิงฉลาดไม่ได้แปลว่าเย็นชา แต่เธอรู้ว่าความรักมันต้องใช้หัวใจและใช้หัวไปพร้อมกัน เพราะโลกมันไม่ใช่นิยายที่เจ้าชายยากจนจะกลายรวยในตอนจบ ชีวิตจริงมันคือค่าเทอมลูก ค่ารักษาแม่ และค่าผ่อนบ้านที่ไม่เคยรอใคร ผู้หญิงฉลาดเขาไม่เลือกแค่คนดี แต่เขาเลือกคนที่มีทิศทาง ไม่ต้องรวยล้นฟ้า แต่ต้องมองอนาคตร่วมกันเป็น ต้องมีเป้าหมายและกล้าที่จะพาเราไปถึงมัน คนที่ดูถูกผู้หญิงที่เลือกผู้ชายฐานะดี คือคนที่ไม่เคยเข้าใจคำว่าคุณภาพชีวิต เพราะมันไม่ใช่เรื่องของความฟุ่มเฟือย แต่มันคือความปลอดภัย ความมั่นคง และความสบายใจในทุกวัน แล้วคนที่ชอบพูดว่า ถ้าผู้หญิงเลือกคนรวย แปลว่าเห็นแก่เงิน ให้ถามกลับว่า แล้วคนจนที่ไม่มีความพยายาม คุณจะให้เขาพาเราไปจมอีกกี่ปี เพราะสุดท้าย คนที่แบกทุกอย่างก็คือเรา คนที่ต้องรับผิดชอบทั้งครอบครัวก็คือเรา แล้วแบบนั้นมันแฟร์ตรงไหน การเลือกผู้ชายที่มีฐานะ ไม่ใช่เรื่องผิด ผิดคือการเอาศักดิ์ศรีไปแลกกับเศษเงิน แต่ถ้าเขาให้โอกาส ให้ความเคารพ และให้พื้นที่ให้เราเติบโตไปด้วยกัน แบบนี้ไม่ใช่การขายตัว แต่มันคือการลงทุนชีวิตให้ถูกคน
ความรักมันสวยงาม แต่การใช้ชีวิตต้องเป็นจริง และความฉลาดของผู้หญิงไม่ใช่การอดทนอยู่กับคนที่ไม่มีอนาคต แต่คือการกล้าปล่อยเพื่อเลือกสิ่งที่พาเราไปไกลกว่านั้น
ตั้งมาตรฐานให้ตัวเอง ชีวิตถึงมีทางเลือก คนที่ไม่มีมาตรฐานมักจะหลงทางง่าย โดยเฉพาะในเรื่องความรัก ลองสังเกตดูสิ คนที่ยอมคบกับใครก็ได้ ไปกับใครก็ได้ ให้ทุกคนเข้ามาในชีวิตโดยไม่คัดกรอง สุดท้าย เธอจะเจอแต่ความเสียเวลา และเจ็บซ้ำๆจากคนที่ไม่เคยคู่ควร ทำไมผู้หญิงบางคนถึงเลือกได้ดี เพราะเธอตั้งมาตรฐานไว้ก่อน ไม่ใช่มาตรฐานแค่เรื่องเงิน แต่รวมถึงวิธีคิด การใช้ชีวิต และเป้าหมายระยะยาว ผู้ชายรวยที่ไม่เคารพเราก็ตัดทิ้ง ผู้ชายดีแต่ไม่มีความพยายามก็ตัดออก ผู้ชายพูดเก่งแต่ไม่เคยลงมือทำก็ bye bye เธอไม่ได้เลือกยาก แต่เธอเลือกตามเกณฑ์ที่เธอวางไว้ และนั่นแหละทำให้เธอไม่เสียเวลาชีวิตไปกับคนผิด ตรงกันข้าม ผู้หญิงที่ไม่มีเกณฑ์อะไรเลย พอมีใครเข้ามาคุยก็เปิดใจ ใครให้ดอกไม้ก็ยิ้มให้ ใครพาไปกินข้าวก็ตื่นเต้น แล้วสุดท้ายก็ลงเอยด้วยการให้ทุกอย่าง ทั้งเวลา หัวใจและร่างกาย กับคนที่ไม่เคยมีแผนจะอยู่จริง ชีวิตมันเลยพังซ้ำพังซ้อน แต่ไม่เคยย้อนกลับมาถามว่า กูตั้งมาตรฐานตัวเองไว้ตรงไหน ผู้หญิงที่ฉลาดจะมี list ในหัว ว่าแบบไหนพอรับได้ แบบไหนไม่ควรเข้าใกล้ และแบบไหนคือคนที่ควรอยู่ด้วยในระยะยาว มาตรฐานไม่ใช่กำแพง แต่มันคือตัวกรองที่จะกันความห่วยออกจากชีวิต ยิ่งคุณตั้งไว้สูง คุณจะยิ่งเจอคนที่คู่ควรกับคุณจริง ๆ และคุณจะไม่ต้องเสียเวลากับคำว่า อดีตที่ไม่น่าจดจำอีกต่อไป
รักให้เป็นชีวิตจะเปลี่ยน ความรักมันไม่ควรเป็นบ่วง แต่ควรเป็นพลัง ถ้าความรักที่คุณมีต้องแลกกับน้ำตา ความล้มเหลว และความอึดอัดในชีวิต นั่นไม่ใช่ความรัก แต่มันคือกับดักที่คุณหลงเข้าไปเอง รักให้เป็นไม่ใช่แค่รักใครก็ได้ แต่คือการรู้ว่า ใครคู่ควรกับการลงทุนของชีวิต อย่าลืมว่าผู้ชายที่คุณเลือก จะพาคุณไปทั้งชีวิต เขาคือ partner ในทุกเรื่อง ตั้งแต่จ่ายค่าไฟ ยันวางแผนอนาคตลูก แล้วคุณยังจะปล่อยให้หัวใจเลือกมั่วๆได้อีกเหรอ
อย่ามองว่าขอแค่รักกันก็พอ มันไม่พอหรอก ถ้าตอนท้องไม่มีเงินจ่ายคลินิก ถ้าตอนลูกต้องการเรียนพิเศษแต่บ้านคุณไม่มีเหลือเลย ถ้าพ่อแม่เจ็บป่วย แล้วคุณต้องยืมเงินไปทั่ว ความรักที่ไม่มีฐาน พังง่ายมาก แต่ความรักที่มีเป้าหมาย มีการวางแผน และเกิดจากคนสองคนที่อยากเติบโตไปด้วยกัน นั่นแหละคือรักที่ควรอยู่ อย่ากลัวคนจะหาว่าคุณเห็นแก่เงิน ถ้าคุณไม่ได้ขายตัว แต่คุณแค่รักตัวเองมากพอ ที่จะเลือกผู้ชายที่มีความสามารถดูแลทั้งใจและชีวิต คนที่มองว่าคุณเห็นแก่เงิน มักจะเป็นคนที่ไม่มีให้คุณอยู่แล้ว อย่าเอาคำพูดของคนล้มเหลว มาทำลายวิธีคิดของคนที่อยากสำเร็จ รักให้เป็น ชีวิตถึงจะเปลี่ยน ไม่ใช่แค่เปลี่ยนตัวแฟน แต่เปลี่ยนทั้งอนาคต ทั้งคุณภาพชีวิต ทั้งรอยยิ้มของคุณในกระจกทุกเช้า รักที่ดีต้องพาคุณไปไกล ไม่ใช่ฉุดคุณให้ยืนอยู่กับที่
ขอบคุณที่ฟังจนจบครับ ถ้าเนื้อหาโดนใจหรือกระแทกใจคุณแม้แต่นิดเดียว กดไลค์กดแชร์ไว้ให้ใครสักคนที่ต้องได้ยินสิ่งนี้ และถ้าคุณอยากฟังอีก เจอกันได้ใหม่ในตอนหน้า เพราะโลกมันแรง คนมันจริง และเราจะไม่ปล่อยให้คุณเดินลำพัง แรงแต่จริง จากคนอ่าน TIK Inspiration